สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานานะคะ ในช่วงเรียนพระคัมภีร์ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันเรื่องการถวายนั่นเองค่ะน้องๆ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ เดี๋ยวเราก็อธิษฐานด้วยกันก่อนนะคะ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับเวลานี้ที่เราทั้งหลายได้มา เรียนพระคัมภีร์ด้วยกันพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าโปรดเจิมหัวใจของเรา และเจิมสติปัญญาเจิมความคิดในการที่เราจะเข้าใจและขอบคุณพระองค์ข้าแต่พระเจ้าและขอพระเจ้าโปรดดูแลน้องๆทุกๆคนในเวลานี้ที่พระวจนะของพระเจ้าจะตกเข้ามาอยู่ในหัวใจของเรา และสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ปฏิบัติได้ ขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ในวันนี้นะคะพี่นาก็จะสอนน้องๆถึงการถวายนั่นเองค่ะ ซึ่งการถวายนะคะก็อยู่ในพระธรรม2โครินธ์บทที่ 9 ข้อที่5ถึง8นั่นเองค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนพระคัมภีร์นะคะ ในเรื่องของการถวาย ซึ่งอยู่ในพระธรรม2โครินธ์บทที่ 9 ข้อที่5ถึง8นั่นเองค่ะ โอเคค่ะงั้นตอนนี้นะคะ เราอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันเลยค่ะเหตุฉะนั้นข้าพเจ้าเห็นว่าสมควรจะวิงวอนให้พี่น้องเหล่านั้นไปหาท่านก่อนข้าพเจ้า และให้เตรียมทานของท่านไว้ ตามที่ท่านได้สัญญาไว้แล้ว เพื่อทานนั้นจะมีอยู่พร้อม และจะเป็นทานที่ให้ด้วยใจศรัทธาไม่ใช่ด้วยการฝืนใจ นี่แหละ คนที่หว่านเพียงเล็กน้อยก็จะเก็บเกี่ยวได้เพียงเล็กน้อย คนที่หว่านมากก็จะเกี่ยวเก็บได้มาก ทุกคนจงให้ตามที่เขาได้คิดหมายไว้ในใจ ไม่ใช่ให้ด้วยนึกเสียดายไม่ใช่ให้ด้วยการฝืนใจ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักคนนั้นที่ให้ด้วยใจยินดี และพระเจ้าทรงฤทธิ์อาจประทานของดีทุกสิ่งอย่างอุดมแก่ท่านทั้งหลาย เพื่อให้ท่านทั้งหลายมีทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อมสำหรับตัวเสมอ ทั้งจะมีสิ่งของบริบูรณ์สำหรับงานที่ดีทุกอย่างด้วย เป็นไงคะน้องๆ จากที่เราได้อ่านพระคัมภีร์ด้วยกันไปเมื่อกี้นะคะ ใน2โครินธ์นะคะ บทที่ 9 ข้อที่5ถึง8นั่นเองค่ะซึ่งในพระคัมภีร์นี้นะคะ ก็เป็นข้อพระคัมภีร์ที่ดีมากๆเลยนะคะ พี่นาเนี่ยชอบข้อที่ 6 แล้วก็ข้อที่ 8 ที่เราได้ฟังกันเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันอีกรอบนึงนะคะ ในข้อที่ 6 นะคะ บอกว่านี่แหละคนที่หว่านเพียงเล็กน้อยก็จะเก็บเกี่ยวได้เพียงเล็กน้อย คนที่หว่านมากก็จะเก็บเกี่ยวมากนะคะ และก็ยังมีต่อนะคะที่บอกว่าทุกคนจงให้ตามที่เขาได้คิดหมายไว้ในใจ ไม่ใช่ให้ด้วยนึกเสียดาย ไม่ใช่ให้ด้วยการฝืนใจ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักคนที่ให้ด้วยใจยินดี และพระเจ้าทรงประทาน ของสิ่งดีทุกอย่างแก่เราทั้งหลายนะคะ เพื่อให้เรามีทุกอย่างพร้อมสำหรับตัวเราแล้วก็ผู้อื่นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หลังจากที่เราได้เห็นความดีข้อนี้นะคะน้องๆก็เป็นข้อที่ดีมากๆเลยนะคะ ทุกการถวายต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นที่เราได้เรียนกันเรื่องของหญิงม่ายที่พระวิหารจำได้ไหมคะ ที่หญิงม่ายเนี่ยได้ให้เหรียญ แค่เหรียญเดียวลงไปในกล่องถวายนะคะ กับอีกคนนึงที่มหาเศรษฐีได้ให้เงินมากมายลงไปนะคะ แต่สิ่งนี้ทำให้เราได้เห็นว่าพระเยซูบอกว่าหญิงม่ายคนนี้ถวายมากที่สุด ยิ่งกว่าเศรษฐีคนอื่น ยิ่งกว่า ทุกคนอื่นๆอีกนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยมีเหรียญเดียวทั้งชีวิตแต่เขาได้มอบชีวิตทั้งแบบเขาได้วางใจให้กับพระเจ้าในการดูแลกันตอนนี้นะคะก็คือเรานะคะได้ให้ด้วยใจยินดีไม่ใช่ให้ด้วยการฝืนใจไม่ใช่ให้ด้วยการโดนบังคับแต่เป็นการที่เราเนี่ยได้มอบให้กับพระเจ้านะคะด้วยการที่เรายินดีที่จะให้นั่นเองนะคะซึ่งคริสเตียนของเราเนี่ยก็มีหลักอย่างหนึ่งนะคะก็คือการถวาย10ลดนั่นเองค่ะ10ลดคืออะไรนะคะ10ลดเนี่ยก็คือการที่เราได้รายได้มา 100% สมมุติพี่นายได้เงินจากพ่อมา100 บาท พี่นายก็จะแบ่งเงินส่วนนี้นะคะ 10% ของ100เท่ากับ10 บาทนั่นเองนะคะและเมื่อพี่นานะคะนำเงิน10 บาทเนี่ยเก็บไว้ มอบให้กับพระเจ้าก่อนและพระเจ้าก็ให้พี่นาเนี่ยใช้อีก90 บาทที่เหลือได้นะคะคริสเตียนนะคะถือว่าการถวาย10ลดเนี่ยเป็นการที่เรามอบให้กับพระเจ้าเป็นการมอบผลแรกให้กับพระเจ้าแล้วพระเจ้าก็จะอวยพรเราที่เหลือเป็นเหมือนกับการวางใจค่ะน้องๆเพราะว่าพระคัมภีร์นะคะก็ยังบอกอีกว่าทรัพย์อยู่ที่ไหนใจของท่านก็อยู่ที่นั่นอันนี้เรื่องจริงเลยนะคะและเมื่อเรามอบทรัพย์ ก้อนแรกให้กับพระเจ้าก่อน 10% แรกให้กับพระเจ้าก่อนนะคะก็เท่ากับว่าเราเนี่ยได้มอบใจให้กับพระเจ้านั่นเองค่ะน้องๆใช่ค่ะและพี่นาเนี่ยก็ได้รับพระพรมากมายจากการถวายเหล่านี้นะคะพี่นาเนี่ยก็เลยอยากจะมาบอกน้องๆนะคะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่ตั้งใจให้เราเนี่ยเมื่อเราเนี่ยได้เงินจากพ่อแม่มาใช่ไหมคะแล้วเราก็เก็บให้กับพระเจ้าแล้วเราก็ฝากให้พ่อแม่ของเราเนี่ยถวายให้กับคริสตจักรได้นะคะน้องๆแล้วเราดูนะคะว่าพระเจ้าเนี่ยจะอวยพรน้องๆไม่ใช่แค่ตัวน้องๆเองนะคะคุณพ่อคุณแม่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะพระเจ้าก็ยังจะบอกอีกว่าพระเจ้าเนี่ยทรงได้เตรียม การทุกอย่างไว้ให้กับเราแล้วเงินที่เราได้เนี่ยสำหรับตัวเราและสำหรับที่เราสามารถที่จะให้กับผู้อื่นได้ด้วยนะคะบางครั้งเนี่ยถ้าสมมติว่าเพื่อนเราหิวแล้วเพื่อนเราเนี่ยไม่ได้เอาเงินมาหรือว่าลืมหรือบางครั้งไม่มีนะคะเราก็สามารถนำเงินที่เรามีเนี่ยแบ่งปันช่วยเหลือให้กับผู้อื่นได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะน้องๆพี่นาก็อยากจะฝากไว้นะคะสำหรับที่เรานะคะจะมีหัวใจแห่งการแบ่งปันนะคะและเมื่อเรามอบให้กับพระเจ้านะคะพระเจ้าเนี่ยบอกว่าไม่เคยเป็นหนี้ใครค่ะพระองค์เนี่ยจะทรงคืนให้กับเรากับทุกบาททุกสตางค์ที่เราได้เคยให้มานะคะและนี่แหละค่ะพระเจ้าก็จะอวยพรให้กับน้องๆทุกๆคนนะคะเมื่อเรามีใจใช่ไหมคะเพราะว่าทรัพย์อยู่ที่ไหนใจของเจ้าก็อยู่ที่นั่นด้วยและเมื่อเราได้มอบให้กับพระเจ้าก็เท่ากับเรามอบใจของเราให้กับพระเจ้านะคะและพี่นาเชื่อว่านะคะน้องๆก็จะลองนำไปปฏิบัติกันดูนะคะเพราะว่าพี่นาทำแล้วเนี่ยดีมากๆเลยและเหมือนกับที่เราเนี่ยได้มอบให้กับพระเจ้าจริงๆค่ะน้องๆโอเคค่ะน้องๆเก่งมากๆเลยนะคะที่เราได้เรียนเรื่องการถวายในวันนี้ซึ่งการถวายนะคะก็มีอีกหลายรูปแบบเลยนะคะน้องๆพี่นาก็ขอเสริมอีกนิดนึงการถวายนะคะเป็นการที่เรามอบให้กับพระเจ้านะคะไม่ว่าจะเป็นเงินทองเวลาแล้วก็พลังของเรานั่นเองค่ะซึ่งบางครั้งนะคะเราให้ เราถวายสิบลดให้กับพระเจ้าแล้วใช่ไหมคะแล้วเรามีเวลาให้กับพระเจ้าเนี่ยเราก็สามารถที่จะอัดคลิปอะไรหรือว่าแบ่งปันหรือว่าประกาศกับเพื่อนรอบๆข้างได้ด้วยนะคะและการถวายพลังของเราคือเมื่อเรามีงานรับใช้ต่างๆนะคะเราก็ใช้ร่างกายของเรานะคะในการทำงานรับใช้ของพระเจ้าอย่างเช่นการแชร์คลิปต่างๆหรือว่าเรื่องราวออกไปนะคะน้องๆอันนี้ก็เป็นการเหมือนกันที่เรารับใช้พระเจ้าในการที่เราใช้สิ่งที่เรามีอยู่นะคะแบ่งปันข่าวประเสริฐไปให้กับเพื่อนๆเราทุกๆคนเลยค่ะโอเคค่ะเป็นยังไงบ้างคะน้องๆที่เราได้เรียนกันมานะคะสำหรับวันนี้พี่นานาและรายการตะลุยโลกพระคัมภีร์ก็ต้องขอลาน้องๆไปก่อนค่ะส่วนเวลา 13 นาฬิกานะคะมีรายการรู้ไปทั่วของมิต้านั่นเองค่ะฝากน้องๆติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่นานาและรายการตะลุยโลกพระคัมภีร์ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ